กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์ก็อยู่กับป๋าสวัสดีนะครับ ป๋าชื่ออะไรนะ
จำเนียรครับ
ป๋าจำเนียร เดินทางมาจากไหน
จากอุบลครับ
จากอุบลราชธานี
ครับ
มารถอะไรเนี่ย
นะ
มารถอะไร
มารถบัส
มารถบัสกี่ชั่วโมง
รถทัวร์
มาถึงบ้านผม
ออกจากโน่นทุ่มหนึ่งมาถึงตี 5นะครับ
อ๋อมาถึงตี 5
ครับมาถึงหมอชิตตี 5
โอเค
รถทัวร์
แล้วก็มารอผมตั้งกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็มาตอนเช้าก็มาดูพื้นที่แล้วก็กลับไปที่หมอชิตไป
มารอตั้งแต่เช้า
ที่นี่เป็นที่มีที่พัก
อ๋อหมายถึงก็มาอยู่ที่นี่
ครับก็ไปกลับไปที่หมอชิต
แล้วก็ป๋าก็มาใหม่ตอนเย็น
มาใหม่ตอนเย็น
ตอนที่ผมเลิกงานแล้ว
ครับ
โอเค แล้วนี่ก็จะกลับ
ครับวันนี้ก็
รถจะหมดแล้วนี่ใช่ไหม
ครับ
โอเค เป็นอะไรมา
นะ
ป๋าจำเนียรใช่ไหม
ครับ
ป๋าเป็นอะไรมา
ก็จิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอย
เป็นอะไร
มัน ตามันบางทีมันก็ตาขวางตาเอง
ตาขวาง
ครับ
แล้วมันมีอาการยังไง
มันก็เข้าสังคมไม่ได้นะครับมัน
เข้าสังคมไม่ได้ มันป่วยเหรอ
ไป ไม่ใช่มันไปแต่มันไม่สบายใจมันเป็นอาการ
อ๋อหมายถึงว่าจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอย
ครับ
ตาขวาง
ครับเป็นบางครั้ง
แล้ว ปวดตรงไหนไหม
ก็ไม่ปวดไม่เป็นอะไร
แล้วจะให้ผมทำอะไร
แต่เบาหวานนี่แหละโรคประจำ
แล้วให้ผมทำอะไร
ก็อยากให้อาจารย์ ทำให้มัน ให้หายไป
ทำให้อาการที่
จิตใจปกติ
มันตาขวางหรือว่าหงุดหงิดเหรอใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่อยู่กับร่องกับรอยหมายถึงว่าอารมณ์เราใช่ไหม
ครับมันไม่ปกติครับ
มันปวดตรงไหนไหม
ไม่ปวด
แต่ว่าร่างกายเป็นยังไง
ก็ปกติ
และที่บอก มันไม่อยู่กับร่องกับรอยคืออะไร
ก็จิตใจมันเป็นเองมัน
ไม่สงบ
แววตามันขวางก็ยังเหมือนอาจารย์
อ๋อตาขวาง
ครับมันเป็นบางครั้งมันก็เป็นบางครั้งไม่เป็น
แล้วมันดุไหม
วูบวาบวูบวาบ
มันดุไหมอ่ะตอนก่อนอ่ะถ้าตาขวางอ่ะ
ไม่ดูแต่มันเป็นเอง เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไม่เป็น
มันรำคาญเหรอ
ครับ มัน ก็ไม่ใช่เรามัน
อ่ะ
ไม่รู้ยังไงมันดี
ผมไม่ใช่หมอนะ
ครับ
ผมอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะขอดูเจ้ากรรมนายเวรก่อนดีกว่าเนาะผมขออนุญาตมือเท้าได้หมดไหม โอเค
เบาหวานอยู่ครับอาจารย์
นะ โอเค เป็นโรคเบาหวานด้วย อ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมจะดูเจ้ากรรมนายเวรก่อนดีกว่า ถึงจะมีอะไรเนี่ยเห็นอสุรกายสิงอยู่สองท่าน นะ สิงอยู่สองท่านที่ทำให้เราเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
กรรมเก่าของเราเองนะ คงเคยไปตีแมวตีหมา <laughs> ไม่รู้ชาติไหนอะนะ
มันก็สารพัดนะครับ
ฮะ
คน ปุถุชนมันก็ทำทุกอย่าง
ชาตินี้เคยตีแมวตีหมาบ้างไหม
ก็ตีมากนะครับมัน
ตีหมาไปกี่ตัว
ก็ตีออกก็จ
ตีมันตายบ้างไหม
ำไม่ได้ไม่เคยตีตาย
แล้วก็แมวตีไปกี่ตัว
ก็ตีสั่งสอนนั่นนะครับ
โอเค
ไม่ได้ขนาดไม่ตาย
ก็ไม่รู้ชาติไหนนะอันนี้พูดถึงว่าแต่ชาตินี้เราก็ลงมือกับเขาอีกแมวกับหมาถูกต้องไหม
ครับ
อันนี้มันอาจจะเป็นกรรมเก่าก็ได้
ครับกรรมเก่า
กรรมเก่าที่เราอาจจะอดีตเคยตีแมวตีหมาตายชาตินี้ เขาก็มาเป็นอสุรกายสิงอยู่ในตัวเราเข้าใจไหม
ไปที่ไหนก็หมาเห่าอยู่นะ
ก็ใช่ไง
ไม่เหมือนคนธรรมดาด้วย เหมือนมันเห็นผีอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวก็นี่ไงก็อสุรกายอยู่ในตัวเดี๋ยวผมจะอุทิศให้ดีไหม
ครับ
เราจะได้โล่งๆนะผมจะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้แล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ยังอึดอัดอยู่ใช่ไหม โอเคงั้นผมเอาเท้าวางหลังได้ไหมขออนุญาตนอนคว่ำเลยอ่ะ
นอนคว่ำอยู่แล้ว
มาใกล้ๆผมหน่อยป๋าสำราญใช่ไหม
จำเนียร
อ๋อป๋าจำเนียร อ้าวป๋าจำเนียรนะโอเค อ้าวผมจะเอามีดหลวงพ่อเดิมเนาะ สักให้ มีดงาช้าง
ให้อาจารย์ยกเครื่องให้ใหม่เลยครับ
เอา ยกเครื่องแล้วนี่เอามาแตะแล้วป๋าลุกดิลงยัง ไม่มีแล้วนะ
ครับ ก็ได้ทำแล้วก็สบายใจนะ
ลุกขึ้นก่อน เป็นไงเดินให้ผมดู เดี๋ยวต้อง ไปเอาซื้อแตงโม3 ลูกนะ ไปถวายวัดที่เรากลับบ้านน่ะกลับอุบลน่ะ
ครับ
ไปถวายหลวงพ่อในวัดเลย3 ลูก แล้วก็เงิน100 บาทชำระหนี้สงฆ์ที่วัดแค่นี้พอแล้ว อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดพอ ตอนนี้เป็นไงลองดูที่โล่งไหม
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกได้ทำแล้วก็ คงสบายใจนะ
สบายใจ สบายใจแล้วมันตัวโล่งไหมล่ะความอึดอัดมันหายยัง
ครับ
ครับคืออะไรมันหายยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
ครับก็ยังไม่ ได้สังเกต
แล้วดูที่ว่าตอนเนี้ยตาเปอ่ะมันหายขวางหรือยัง
อาจารย์เองก็รู้นี่ดูสิตาผมมันขวาง
นะ ไม่ใช่หมายถึงว่าร่างกายเราอ่ะจะให้พี่จำเนียรใช่ไหม
ครับ
สังเกตดูเป็นยังไง
ครับ ก็โอเคแล้ว
นะ
ได้ทำได้เชื่อ ก็ของโอเค
โอเคแล้วนะ
ครับ
คือถ้ามันไม่ตามันไม่ขวางร่างกายมันไม่อึดอัดมันก็จบแล้วอ่ะที่ผมถามพี่อ่ะ
ครับก็ไม่แค่นี้เลย
ที่ผมถามพี่อ่ะตอนนี้ร่างกายมันโล่งหรือยัง
ปัญหา ครับ
ฮะ
ครับ
<laughs> โอเคนะ
ครับโอเคครับ
อ้าว มาเดี๋ยวลงหัวให้มา กันไว้ สัมปจิตฉามินาสังสีโมพมมาจมหาเทวาสเพยขาปลายติพมมาจมหาเทวาพิลาภาโหตุเมมหาพุทโธมหาลโภโหตุเมมิเตภาหัวติพุทธมาอุณโมพุทธายะวิรัตโยโคนายาวสาวสีวสาวิระอิทิโยพุทธะมานิมมะพุทธะสวะโหสัมปจิตฉามิเป็นเพียงประภาหาลือ อยู่เฉยนะยังไม่ต้องไปไหนนะเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมนต์มาพรมให้ แป๊บหนึ่ง ไปดูด้วยนะป๋านะ ทางปลอดภัย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ